ลูกที่แพงที่สุดอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับ
เคยขายถึง เจ็ดพัน กว่าต่อลูก
โอ้โห
พ่อค้าแม่ค้าขายทุเรียนนะเชื่อถือไม่ได้แม้แต่คนเดียวรวมทั้งผมด้วยนะครับจงเชื่อของจริงเท่านั้นเองถ้าตราบใดผมแกะมาแล้วคุณภาพไม่ถึงราคาที่คุณซื้อยินดีรับคืนและไม่ต้องจ่ายตังค์ครับถ้าตราบใดเปอร์เซ็นต์แก่ไม่ถึงต่อให้ลูกนั้นเป็นหมื่นหรือเป็นแสนก็ขายไม่ได้ครับ
ครับ อืม แข็งทั้งหัวเลยนะครับเนี่ย ทำอะไรกันครับ ทำอะไรกัน ถ่ายอะไรกันครับ อ้าวสวัสดีเลยก็ได้อ้าวไหนถ่ายก็ถ่ายอ้าวสวัสดีจ้าทุกคนขอต้อนรับนะฮะเข้าสู่ช่อง Tana and Everyhis นะครับผม พอดีว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะออกไปกินทุเรียนทุเรียนครับผม คือช่วงนี้เนี่ยมันใกล้เข้าหน้าทุเรียนแล้วนะฮะ ก็เลยแบบอยากไปทานทุเรียนครับผม ซึ่งร้านที่ผมดูไว้เนี่ยเป็นร้านทุเรียนที่แบบพรีเมียมพรีเมียมเกรดนะครับผม เป็นทุเรียนที่ราคาที่ค่อนข้างจะสูงนิดนึง แต่ว่าคุณภาพเนี่ยรับรองเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม ร้านนี้ชื่อว่า ยังไม่บอกครับ เดี๋ยวไปดูกันที่ร้านเลยว่าเราพาไปร้านไหน ถ้าเกิดว่าเรากินแล้วเราไม่อร่อยเนี่ยเราคืนเขาได้เลย ไม่เสียเงิน เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะพร้อมเดินทางเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมึงไม่กลัวปากเหม็นเหรอ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวไปงานต่อ
ทุเรียนของดี
ไอ้ครั้งที่แล้วอะร้านอะไรอินโดงอินเดียไม่ไหวจริงๆนะ
ของดี
ไอ้ทุเรียนอะดี
ใช่สิ
แต่กินไม่กินไม่ค่อยดี
ผมเตรียมไอ้นี่ไว้แล้ว นี่ Colgate Herbal Detox ยาสีฟันสมุนไพร ที่ช่วยทำให้ลมปากสดชื่น ด้วยสารสกัดของสมุนไพร ห้า ชนิดด้วยกัน กานพลูใบมะกอก น้ำมันขิง มะขามป้อม และสะเดา และช่วยดีท็อกซ์ช่องปากได้อย่างอ่อนโยน เหมาะกับทุกคนไม่แสบปากแน่นอนจ้ะ ที่สำคัญนะจ๊ะ ป้องกันฟันผุด้วยสารฟลูออไรด์ครบจบในตัวเดียว ตัวเดียว เดียว ไม่เคยลองใช้ใช่ไหมยังใช่ไหมรู้ว่ายัง เดี๋ยวกลับมาให้ลองใช้ทุกวันอยู่แล้วตัวเนี้ยไป
ไป
ผมก็ตอนนี้นะฮะกำลังที่จะเดินทางไปที่ร้านนะครับพอดีว่าฝนตกด้วย แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าที่ร้านเนี่ยเขาเป็นร้านที่อยู่ในร่มนะครับผมเพราะฉะนั้นหายห่วงครับกับเรื่องการเปียกฝนไม่มีแน่นอนครับ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะฮะก็จะเดินทางไปถึงแล้วนะครับ ทุกคนใจเย็นกันนิดหนึ่ง นิดหนึ่ง นะคะ อ่าแล้วครับตอนนี้นะฮะผมได้เข้ามาถึงแล้วนะครับที่ร้านทุเรียนนายเดชนะครับใหญ่ที่สุดไม่มีสาขารับประกันคุณภาพ ยาวที่สุดมีตลอดปีนะครับผมแล้วก็จะมีถ้าเกิดว่าใครอยากติดต่อนะครับมีเบอร์โทรศัพท์นะครับผมนี่เลยตอนนี้พร้อมนะฮะที่จะไปฉีกทุเรียนกันโอ้โหทุเรียนเนี่ยกองยาวเหยียดเลยนี่นะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าแต่ละลูกแต่ละแบบมีกี่พันอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวจะต้องไปสอบถามอากูนะครับอากูไม่ใช่ Google นะฮะอากูเป็นเจ้าของร้านนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คืออากูเดชเลยนะฮะก็คือเป็นชื่อเดียวกับเจ้าของร้านเลยครับทุเรียนนายเดชนะครับผมนี่เป็นร้านทุเรียนพรีเมียมเกรดนะครับผมแล้วตอนนี้นะฮะเรามีเออเรียกว่าเดี๋ยวก่อนเรียกว่าแขกรับเชิญนะครับสำคัญที่ผมพามาด้วยนะครับผมณเดชน์
ครับผม
พี่หอย พี่วิลลี่ นะฮะวันนี้ต้องขอบคุณนะครับทั้งสามท่านทั้งสี่ท่านห้าท่านนะฮะที่มาเป็นแขกรับเชิญให้กับเราวันนี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับกลับมาที่อากูต่อนะครับผมนี่ผมอยากรู้มากว่าที่เนี่ยกองกองเอาไว้นะครับเต็มร้านเลยเนี่ยมันมีกี่สายพันธุ์ครับ
ร้านทุเรียนเด่นเน้นหลักๆก็คือแค่สี่สายพันธุ์ที่เข้ามาจำหน่ายเนื่องจากว่าต้นฤดูเนี่ยทุเรียนมันยังค่อนข้างอ่อนมากๆเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อ่อนทาน
เอออย่างเงี้ยมันเท่าที่ผมรู้คือแบบช่วงเดือนนี้เดือนนี้จะมีทุเรียนให้กินนะแต่ว่าจริงๆแล้วมีทั้งปี
ทานไม่ได้ มีทั้งปีทุเรียนอร่อยไม่อร่อยมันไม่เกี่ยวกับเรื่องเวลาเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพความแก่ของแต่ละลูกนั้นๆเท่านั้นเองถ้าตราบใดทุเรียนลูกนั้นถ้าไม่แก่เปอร์เซ็นต์ไม่ถึงก็คือไม่อร่อยเลย
ครับ อย่างอันนี้นะฮะก็คือพันธุ์ชื่อว่าณกลนะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นะฮะดูยังไงครับว่าเป็นหมอนทองเป็นก้านยาวเป็นนู่นนี่เป็นนี่
ดูรูปทรงครับ
อ๋อดูออกเลย
ดูออกเลย
ของที่ร้านจะมี
ก้านยาวนกหยิบหรือว่านกกระจิบหรือว่าหมอนเขียวคือตัวเดียวกันอันนั้นปีนึงมีเดือนเดียวเฉพาะเดือนเมษา
นกกระจิบ หมอนทอง อ๋อนั่นหมายว่าผมมาถูกเดือนมากกำลังออกดอกออกผลเลยและอีกอันนึง
ครับ ชะนี
ชะนีอ๋อพันธุ์ที่แพงที่สุดพันธุ์ที่ที่ราคาอ๋อคือก้านยาวลูกที่แพงที่สุดอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับ
แพงที่สุดคือก้านยาว เคยขายถึง เจ็ดพัน กว่าต่อลูก
โอ้ โหแพงมากราคาแบบสูงเลยแต่ว่าคุณภาพนี่ไม่แพ้แน่นอนอ่านี่มันมีไอ้ไม้เนี่ยผมเห็นคนเขาเคาะจังเลยตามรถกระบะขายทุเรียนเคาะเพื่ออะไรครับ
เกรดพรีเมียม ครับ เอาความหมายข้อว่าสุกมากสุกน้อยหรือดิบหรือแข็งยิ่งสูงก็ยิ่งอ่อนยิ่งทุ้มๆก็ยิ่งนุ่มลง
อ๋อฟังเสียงเอา
เอาฟังเสียงคือคนที่เป็นข้อประจำจะชำนาญ
เศษนะครับ
เนี่ยความหมายก็คือลักษณะกรอบนอกนุ่มในไม่นิ่มเกินไปแล้วก็ไม่แข็งเกินไปเจาะดูเนื้อให้ลูกค้าดู
เจาะเลย
อ่าดูเนื้อสีสีสวยไหม ตอนนี้ช่วงโควิดให้ใส่ถุงนิ้วอย่างนี้ฮะ
อ๋อถุงนิ้ว
กดดูว่าโอเคไหมเนื้ออย่างนี้อ่านุ่มไหม
อ่าเนี่ยนุ่มกำลังดี
ลูกนี้ดูแล้วค่อนข้างสุกเสมอแต่ถ้าเกิดบางภูเจาะมาแล้วมันภูใหญ่มันแข็งไปลูกค้าไม่อยากได้เราก็ชั่งแล้วเปลี่ยนเนื้อใหม่เปลี่ยนภูใหม่ให้ให้สมดุลกัน
แข็งทั้งหัวเลยนะครับเนี่ย อันนี้มูลค่าอยู่ที่ประมาณ
สามพันแปดร้อยสิบสอง
เวลาอากูขายเนี่ยมันมีวิธีการ present ไหม
อ๋อถ้าเป็นลูกค้ารายใหม่ก็จะบอกว่าคุณลูกค้าครับคุณจำไม่อย่างพ่อค้าแม่ค้าขายทุเรียนนะเชื่อถือไม่ได้แม้แต่คนเดียวรวมทั้งผมด้วยนะครับจงเชื่อของจริงเท่านั้นเองถ้าตราบใดผมแกะมาแล้วคุณภาพไม่ถึงราคาที่คุณซื้อยินดีรับคืนและไม่ต้องจ่ายตังค์ครับถ้าตราบใดเปอร์เซ็นต์แก่ไม่ถึงต่อให้ลูกนั้นเป็นหมื่นหรือเป็นแสนก็ทานไม่ได้ครับโดยเฉพาะร้านทุเรียนเด็ดเป็นทุเรียนคัดเกรด
ครับ อืม เป็นพรีเมียมทุกลูก
ความหมายพรีเมียมคือคุณภาพครับไม่ใช่ทรงสวยนะครับคุณภาพต้องอร่อยไม่มีที่ติเพราะเราเน้นคำว่ารับประกันคุณภาพทุกเม็ดทุกภู
ครับผมอืม ครับ ผมอยากดูวิธีการเชือดมันฉีกมันมาเลย
เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับ ช่วงนี้ต้นฤดูค่อนข้างอ่อนไปนิดหนึ่ง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กินไม่ได้มีอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่กินได้ในตลาดนี่หนึ่งใน ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ที่กินในไทยเพราะช่วงนี้ช่วงต้นฤดู นี่ความแก่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ร้อย
อืม
ถ้าร้อยจะสุดยอดเลย
อืมหอมหวานแต่ว่ายังไม่ค่อยกรอบอันนี้คืออันนี้เรียกว่าดีแล้วแต่ยังมีดีกว่านี้อีก
ฮะมีดีกว่านี้
อ่ะดูนี่ครับอันนี้คือนกกระจิบครับ
นกกระจิบนกนกจิบ
หรือ เหลืองกว่าอันนี้เหลืองกว่า
อ่าเนื้อออกสีส้มจะสวยกว่า
อันนี้เป็นทุเรียนที่มีแค่ปีละหนึ่งเดือนนะฮะ
เนี่ยลองชิมดูนี่สุดยอดอันนี้สวยมากนี่หวานหอมเลย
โอ้เหลือง อืมเป็นอีกรสหนึ่งใช่
เย็นเย็น อ่าอีกรสหนึ่งอร่อยมากแล้วหลังจากนี้ไปช่วงพฤษภาจะเริ่มแก่ไปเรื่อยๆแล้ว
แล้วช่วงไหนที่เป็นหน้าของทุเรียนเลยหน้าทุเรียนเลย
หน้าทุเรียนก็คือเริ่มต้นเมษาสี่ ห้า หกตะวันออกหกถึงเก้าภาคใต้ตุลาถึงมีนาปีหน้าก็ของภาคใต้เพราะทวายของภาคใต้เยอะที่สุด
มันอ่อง อ๋อแล้วแต่จังหวัดผมอยากไปอยู่บนกำแพงร้านกูบ้างอะ
อ๋อไม่เป็นไม่
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่มีปัญหา ไม่ใครช่วยอ๋อไม่เป็นไม่
<laughs> ไม่
ไม่มียินดีติดอยู่แล้วต้องขออนุญาตติดอยู่แล้ว
ถ้าเกิดว่ากำแพงเต็มผมติดบนเพดานก็ได้ติดที่พื้นก็ได้ให้คนมาเหยียบย่ำ
ไม่ได้ไม่ได้เราต้องติดที่สูงเพราะเราหล่อกว่าเมื่อหล่อประชันหล่อต้องติดในที่สูง
ไม่ไล่ไม่ไล่ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวต้องหาที่แปะไว้อันหนึ่ง
เดี๋ยวรูปนะครับของหน่องเนี่ยก็จะมาแปะไว้ตรงนี้คุณหน่องยังไม่รู้นะครับแล้วเดี๋ยวให้เฮียเดชถ่ายรูปส่งมาให้ดู
ไม่ยิ้มเลยว่ะนี่ว่ะ
ไป
นี่เรียบร้อยครับมาเรียงนะฮะเรียงอยู่ต่อหน้าผมแล้วนะครับผมทั้งสี่สายพันธุ์นะจ๊ะนี่ก็จะเป็นอันนี้ฮะนกจิบนะฮะแล้วนี้เป็นก้านยาวนะครับผมแล้วก็เป็นหมอนทองแล้วก็ชะนีนะจ๊ะเดี๋ยวจะมานั่งกินกันแบบอร่อยอร่อยนะครับอันนี้ก้านยาวกินทีหลังสุดเราเริ่มกันที่หมอนทองเลยนะฮะนี่
เดี๋ยวเริ่มชาติ
ป๊อก
นางเอกภารกิจมาไม่วันนี้วัน
อืมอืมกินอีกก็อร่อยอีกรสชาติแบบละมุนมากทุเรียนต้นฤดูนะครับนี่ครับนกหยิบ รสชาติคือรู้เลยว่าเข้มข้นกว่าหอมเหมือนกันถ้าเรียกตามภาษาคือรสจัดดีกว่าต่อไปนะครับผมเป็นชะนีนะฮะชะนีโอ้ใหญ่มาก รสชาติคือแบบพูดไม่ถูกอ่ะคนที่ไม่กินทุเรียนอ่ะต้องไม่รู้เลยนะฮะแต่ว่าคนที่กินทุเรียนที่เนี่ยคือสวรรค์สวรรค์ชั้นดีเลยนะฮะถ้าดูตอนนี้นะฮะแล้วอยากกินนะฮะโทรสั่งทันทีเลยนะครับเพราะว่าของมีไม่เยอะนะครับที่เขาบอกว่าให้กินเป็นอันสุดท้ายเพราะว่าถ้าเกิดไปกินอันอื่นก่อนนะรสชาติมันจะกลบหมดนะครับก้านยาวนะครับผม ด้วยความที่มันยังห่ามอยู่นะครับจะแข็งแต่ก็อร่อยมากๆครับหอมหวานมันมัน มันจริงๆกินไหมเนี่ยเอาเองมา ช่วงนี้ผมกูยาวแล้วอยากตัดผมจังเลยอ่ะ
เกี่ยวอะไรกับทุเรียนวะ
ไม่ไม่เกี่ยว
อันไหนก่อนอันไหนก่อนอันไหนก่อน
อยากพูดหมอนทองก่อน ถ้าเกิดว่าจะให้ผม
มันจะเป็นแบบ
ผมพูดนะณตอนนี้ที่ทานนะผมชอบหมอนมากที่สุด
มันคุ้นชินอันนี้เหมือนทุเรียนที่รู้จัก
ด้วยเรื่องของเวลาที่มันยังห่ามอยู่ด้วยนะครับผมเรื่องของราคาเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับว่าเฮ้ยแพงสุดต้องอร่อยสุดแต่ต้องบอกว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพมากกว่านะครับคุณภาพของณเวลานั้นๆใช่
ผลไม้ทุกชนิดแหละถ้าเก็บเร็วรีบเกษตรกรอยากรีบขายอย่างเงี้ย
ไม่ได้สิ่งที่ดีที่สุด
อืมตัดลงจากต้นเร็วปุ๊บเขาเลิกหวานเลยนี่คือพรีเมียมมาถึงปุ๊บรับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์กินทุเรียนที่ถูกใจแน่นอนอืม
เนี่ย
กูกินอย่างเดียวไม่สนละ
ตอนกลับบ้านนี่ผมมีตัวช่วยอยู่แล้วเตรียมพร้อมก่อนกินอยู่แล้วครับ
ต่อไปให้กูลองอันไหน
นี่ไงนกหยิบ
อร่อยกว่าหอมปลายอ่ะมันหอมหอมปลายอ่ะ
กลิ่นเฉพาะตัวนี้
เข้มข้นขอบคุณเฮียดิให้มา
อ๋อครับผม
ให้มาลองทุเรียนพรีเมียม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ไม่เฮียนู้นดิวันนี้ต้องขอบคุณนะครับกูนะครับอุตส่าห์สละเวลาให้ผมมานั่งตวาปาล์มทุเรียนพรีเมียมนะครับผมมันจะมีช่วงที่แบบหน้าจริงๆของมันใช่ไหม
อ่าเดือนห้าเดือนหกจะฮอตที่สุด
เดี๋ยวผมจะบุกมาขอบคุณนะครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะสวัสดี
ไม่รบกวนบอกเลยนะฮะว่าใครสนใจนะครับผมก็แวะมาได้นะครับผมที่ทาวินทาวน์นะครับผมร้านนี้เลยครับทุเรียนนายเดชนะครับผมก็เบอร์ที่ขึ้นเอาไว้เมื่อต้นคลิปนะครับผม
กูสู้ได้นะ
ไม่ต้องสู้กับกูไม่เป็นไรถึงกินจะเยอะแค่ไหนเดี๋ยวกลับบ้านไปเรามีตัวช่วยไอ้เรื่องกลิ่นเกิดอะไรเนี่ยเมื่อกี้กูมีนี่นะมึงมึงไม่ต้องกลัวนะ
โง่กลัวสิวะ
เดี๋ยวกลับบ้านไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับบ้านไปเนี่ยกูท้าให้พวกมึงลอง
มันพูดไกลๆนิดนึง
กูท้าให้พวกมึงลอง
ห้าอะไรนะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเจอที่บ้าน
กูไม่น่านั่งกลางเลย
อ่าแล้วครับทุกคนและตอนนี้นะฮะผมได้กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับหลังจากที่ไปทานทุเรียนมาอย่างอิ่มหนำสำราญพุงอิ่มแป้เลยนะฮะ อืมกลิ่นนี่ใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าไม่ต้องกลัวผมมีนี่ นี่ผมมีตัวช่วยครับผมผมเตรียมไว้พร้อมอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปแปรงฟันกันครับผมด้วยเจ้าตัวนี้นะครับมึงต้องไปแปรงกูด้วยหยิบแปรงมา
กินเสร็จไม่กล้าใส่มาร์กเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ไหวกับตัวเอง
ไป อืมคุณหอมของสมุนไพร
มึงพูดอะไรเนี่ยฟังไม่รู้เรื่อง
อืมขอโทษมึงไปทำอะไรข้างหลังนู้นอ่ะแปรงฟันนะฮะอย่าพูดมากครับผมว่าแปรงฟันเดี๋ยวแปรงสีฟันร่วงมาในคอนะฮะ โอ้โหสดชื่นเหมือนกับได้ดีท็อกของเสียออกจากปากเลยนะฮะกลิ่นเรียกว่าหอมยาวนานมากๆรู้สึกสะอาดสดชื่นจริงๆนะครับถึงแม้จะแปรงนานแค่ไหนนะครับก็รู้สึกอ่อนโยนไม่แสบปากเลยนะฮะปากไม่พังแน่นอนนะครับผมไม่ว่าอาหารนะฮะกลิ่นจะรุนแรงแค่ไหนนะครับ Colgate Herbal Detox เอาอยู่แน่นอนปากสะอาดหอมสดชื่นเจ้าตัวนี้เลย เลยไม่มี เลยไปข้างนอกก่อน สดชื่น สดชื่น มึงยังไม่ได้แปรงกันเลยไม่ใช่เหรอ ฮะมึงสดชื่นอะไรกันไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกมึงสองคนต้องไปแปรงด้วย ไงเป็นไงหลังจากที่ไปแปรงฟันมาแล้ว
ต้องบอกว่าดีจริง
ดีจริง
มั่นใจขึ้นเยอะ
หอม
ไม่เคยคิดเลยว่าจะมียาสีฟันที่ถูกจริตกับปากผมขนาดนี้เลยนะครับ
เฮ้ย
ขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่ะมึงลองดม
อ่ะมึงลองดม
โอ้โหหอมสดชื่นจริงๆนะฮะทุกคนก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจนะฮะลองไปหาซื้อดูได้นะครับการกินทุเรียนวันนี้เป็นไงบ้าง
เรียกว่ากินเยอะเหม็นเยอะแต่ก็หายเหม็น
อร่อยด้วยเคยกินไหมแบบพรีเมียมขนาดนี้
ไม่เคย
โคตรพรีเมียมจริงๆนะครับผมอ่าเอา
ดีจริง
ไม่เคย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาไว้ครั้งหน้าถ้าเกิดว่าผมมีที่ไหนที่แบบน่าสนใจหรือว่าดูแล้วแบบควรจะไปเนี่ยผมจะพาทุกคนไปพาพวกเธอทั้งสองคนไปด้วย
งั้นเดี๋ยวผมพาไปเอง
ครับเอาเป็นว่าคลิปนี้สวัสดีครับผมก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้านะฮะมีอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะฮะบ๊ายบาย
ขอบคุณ ขอบคุณลูกค้านะครับ ครับ
ขอบคุณ